แทบจะไม่ขึ้นค่ะกระดึบกระดึบโอ้ <laughs> ใหญ่มาก ในยามที่ดอกไม้เบ่งบาน ดอกเบี้ยก็บานสะพรั่งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นางจึงมารับจ้างตัดหัวมันเพื่อไปจัดการกับดอกเบี้ยที่บานสะพรั่งของนางค่ะ แต่ว่าไร่นี้สิคะ ดูหัวสิคะเพื่อนๆ มันใหญ่เกินไปค่ะ มันจะคุ้มกับค่าแรงไหมคะเนี่ย นี่เพื่อดอกเบี้ยนะคะ นางจึงมาลุยได้ขนาดนี้ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆค่ะ
โอ้จ้างมาเฮ็ดงานนี่บ่แม่นจ้างมาจมเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานไป
ค่ะเจ้านาย พาเพื่อนๆ มาดูมันเกษตรศาสตร์ค่ะ เกษตรศาสตร์ อายุ 8 เดือนค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย รองพื้นขี้ไก่นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะดูนะคะ มางัดดูกันเลยค่ะ ต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แมคโครน้อยเอาไม่อยู่นะคะ สงสัยต้องใช้แมคโครใหญ่ เอาละค่ะ ต้นเท่าขวดโค้กเลยค่ะเพื่อนๆ เง่ามันนะคะ ดูสิคะ แทบจะไม่ขึ้นค่ะ กระดึบกระดึบโอ้ <laughs> ใหญ่มาก อุ้ยหัว นี่ค่ะ เกษตรศาสตร์8 เดือน 8 เดือนไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูหัว ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ หัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูที่เขาขุดไว้แล้วนะคะ มันได้ขี้ไก่หรือมันได้อีหยัง
มันสิเป็นขี้มันมาลงแถวนี้ แต่มองบ่ได้ลงมันก็ใหญ่เด้อล่ะ
บ่
เนี่ยบ่เลื่อนตรงนี้บ่ได้ลง
เหรอ นี่
ไหลถ่าย
นี่ค่ะที่ขุดไว้แล้วนะคะ ไร่เดียวกันค่ะ แปลงเดียวกันเลยค่ะ ใหญ่มาก แต่ตรงนี้เป็นดินทรายนะคะ ผสมดินทรายค่ะ หัวจึงไปได้ดีนะคะเพื่อนๆ ดูจากหัวสีขาวๆของเขาสิคะ เพราะว่าเขาอยู่กับทรายเนาะ สวยมาก ใหญ่มาก โอ้ย สับไม่ไหวแล้วค่ะ สงสารคนแบกขึ้นรถสิคะเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่โตขนาดนี้ <laughs> แต่ก็ยอมนะคะ เพราะมันใหญ่มากมัน ใหญ่มากเลยค่ะ หัวสวยมากเพื่อนๆ เกษตรศาสตร์ค่ะอายุ8เดือนไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย ใหญ่โตได้ขนาดนี้ ดีจังเลยค่ะ สิ่งไหนออกดอกไหนบานนะคะนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นเลยค่ะถ้าเราสินเสมอกันเพื่อนๆค่ะกดติดตามนางเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ